ซีกันกับเมื่อนี้ือมาปฏิบัติหน้าที่จาคุณหมอเป็นแบบสิ้นความกันก็วิจิตรกขอเทีาพาปัญจการพี่รองกู้ฝนไม่ฉีดแักสิ้นนะคร,รัมมบเดล,บลำบากยังน้อยเพรฝนตกลล่นแซงแส,สงแซงแสะ กต่ทุกอาทิตย์นะครับสิมีการฉีดวัคซีนแต่ละตำบลแต่ละตำบลของร่มพยาบาลกสรีพิสัยกับบริการพีน่น้องประชาชนอสุขุมบหน้าปฏิบัหนาทีนะครับเข่าเวียนซอยคุณหม,มอเป็นาัหนาทีครับภาษาสมัครสาธรรารณนสุข เดวเราอกสมอครัสำหรับนาที่ันตนี้รากินก่อนกินปลาครับขอเสาะ้าได้กินจะืวา่าซอยเลี้ยงกันไปน,นี่ยังก็จับใส่ปากตอนก็ค่ายหิวหมอนบอกเขาเรียกว่าจอออสมอห้องร้อ,อ,อยทันหลายหมู่บ้านมาซอยกันมาห,หลายหมู่ก็ทำตัสามส,ามสามี่ท่าน้น อย่างะนัดเลยครับล่างมากช่วงนี้ค่ะลำบากคือครับพี่น่องอทอดตะลูกตะละคนหยาบน้ำโกคโควิดไปหลักโคโรนา เศรษฐิจยุบจะแย่หาเงินหาทองก็บ,บ่ได้หาบ่ได้เพเป็นอย่างกับมันบ่ได้ไปหาซะเลยมันลําบากครับก็ขอบุญขอบคุณทุกทาก่านกันแล้วกันได้ขอมาเบิบ่งมาชมช่องของอ,อสุลทมวัฒน์นอฟิเชียวนะครับขอบคุณทุกไใจทุกแค่ขอบคุณทุกความคิดนำใจ เราพาบรรยากาศเลยที่นอนไปเลไม่อาดเดดเดโอเคคนลงมาแหละมาเป็นชุดเป็นชุดนะครับเตนตแหแห้ง กินน้ำหลายๆได้ครับเด้อกินน้ำหลายๆเอนนาน้ำไปแต่กินน,น้ำครับเอาน้ำไปแตกินน้ำไปแต่กิน,นแหละกินน้ำหลายๆครับกินน้ำได้หลายมันจะเสพร่างกายเห้ห

ไาาไ,ไามน้ำไปแต่กินนะครับค,คิ้วบัดคิ้วบัดอย่างเขามีไปสักประมาณเรียบร้อยนะครับเนาะ กินน้ำไหลายๆได้ครับเด้อกินน้ำไหลายมันเซบหลังกายห้องครับันดับแดกก็ความดันเ้าลดแหละ ไปเข้าแถวครับพูนอยู่ไอ้ล่องสอดรถผุ่นเด้อไปอยู่ลง่งสอดเดอ้อแ่ะมันจะไปคัดกองอย่างเช่นนึงนะครับค,คัดกองอะไรเชียงสื่เบี้ยมาทั้งที่

บ่มีต้องตอบถามเจ้าหน้าที่นีใบสักประวัติบ่มมที่สามหุ่นก็วาเขไปัด้มาอยเาไปบตอนรตได้หรตอนบได้จ้าบนมืเนพื่ออน่มือนีขีดืออไรได้เขาอยู่ว่าตอนบมเเคี่มอสามช่วงใบมือนีเสามช่วงออกสมอสมอคนติดามเอามือนี้ันากันไกไน ันนีชื่อวอกค่ะันนีช ouais, ื่อวเป็นบ่รงนี้ช่เช่วเมสามส่งใบเ็มสามก็เมน่าเล็จมสาก็ุจนอน้ำบาเยีนน้อยพี่น้องฝนตกนี่ก็ผ่าบรรยากาศนะครับจาบ หนา้าโรงพยาบาลโปรสมพิสัยอาการอุบัติเหตุฉุกเฉินน้องมาหลายหน่นะครับฝนกระตกสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า นำไปแตกินครับก <lugares> well, ินน้ำได้หลายกิน <sh> น <riding> ้ำได้หลายอนะครับกินน้ำได้หลายป้ากินน้ำไาน้ำไกิกินได้หลายด้อครับเด้อกินน้ำได้หลายไปกิเสื้อผ้ากายห้กินน้ำได้หลายด้อครับเด้อกินน้ำไดหลายเอาไปแตกินครับ น้ำไปถไ่ายกินครับกินน้ำได้หลายก้อนฉีดยาก้อนฉีดยากินน้ำได้หลายหรอก

ก,กินน้ำไปแต่กินได้หลายครับกินน้ำหลายก้อนฉีดยาก้อนฉียดยาก้อนฉีดยา,ดา,ดาให้กินน้ำหลายครับขอบคุณสำหรับเป็นองอย่าื่อนขับนะครับที่ เติดตามช่องอุข้นเอฟิเรือช่องต้นสังากิครับไปอยู่เป็นซีช่องต้นสังากินลำเิ้ลอฟิเเปลี่ยนมาเป็นออสุล้นเบิ้รอเีนะครับตอบึ้นจุ่ไฟจดแก่ทุดพันที่เติดตามช่ององอสุนะครับว่าคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ